สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางสาวเรณูธราพรผู้สื่อข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้อีกสักครู่นะคะดิฉันจะลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหน้าเขาหมู่ที่ 12 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้มีพิธีมอบทุนการศึกษานะคะให้กับเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนจำนวน 81 คนนะคะซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะก็คือประเภทกีฬานะคะ 50 คนแล้วก็เรียนดีความประพฤติดีนะคะจำนวน 31 คนนะคะโรงเรียนบ้านหน้าเขาแห่งนี้นะคะมีท่านผอ.บำรุงวงนิ่มนะคะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้นะคะมีเด็กนักเรียนทั้งหมด 155 คนนะคะแล้วก็มี คณะครูในโรงเรียนทั้งหมด 12 คนนะคะค่ะอีกสักครู่จะตามดิฉันไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้นะคะก่อนอื่นดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารท้องถิ่นได้ที่จาน PSI ช่อง 73 นะคะจาน IPM ช่อง 54 นะคะทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนะคะทาง YouTube นะคะให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็น นาย ณัฐพรอุไรโรจน์นะคะอดีตท่านเคยเป็นสจ.เขต2นะคะของอำเภอพระแสงนะคะแล้วก็นายกสุวัฒน์คงยิ่งกำนันประภาสคมกล้านะคะรวมไปถึงประธานคณะกรรมการของโรงเรียนและผู้ใหญ่สายชนสังดวงนะคะผู้ใหญ่ในเขตพื้นที่หมู่ 12 นะคะทั้งนี้ก็ได้ มีครูพลอยนะคะหรือว่าร้านปอเกษตรร้านอาหารกู๊ดวิวนะคะร้านนภัสสรนะคะก็ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะก็ขอขอบคุณแทนผอ.บำรุงวงนิ่มด้วยนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนให้เด็กนักเรียนได้รับทุนตรงนี้นะคะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าทุนการศึกษาเนี้ยค่ะมี2ประเภทนะคะก็คือประเภทนักกีฬานะคะที่ได้ร่วมการแข่งขันกีฬาในเครือข่ายบางสวรรค์ไซโสภานะคะที่ผ่านมากับกีฬาภายในอำเภอพระแสงนะคะก็จะมีทั้งหมด 50 คนนะคะแล้วก็นักเรียนที่เรียนดีพฤติกรรมดีนะคะทั้งหมด 31 คนนะคะช่วงเช้าก็จะมีเด็กนักเรียนนะคะมาพร้อมกันที่หน้าบริเวณเสาธงของโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะเพื่อทำกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้านะคะร้องเพลงชาตินะคะเคารพธงชาติแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะหลังจากนั้นครูก็ให้เด็กนักเรียนนั่งพักนะคะแล้วก็ฟังคุณครูประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปนั่งที่ห้องประชุมนะคะทั้งหมด 81 คนนะคะหลังจากนั้นก็รอท่านผอ.มาที่ประชุมนะคะรอคณะกรรมการสถานศึกษานะคะรอหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่ได้เข้ามาให้การสนับสนุนในครั้งนี้เรื่องเงินทุนนะคะสำหรับรางวัลในวันนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลนะคะเกียรติบัตรนะคะแล้วก็ เหรียญรางวัลแล้วก็เงินทุนรางวัลให้กับเด็กๆนะคะซึ่งก็จะมีการมอบรางวัลโดย คณะผู้บริหารนะคะ แล้วก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะ อย่างที่ดิฉันกล่าวไว้แล้วนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนทุกคนที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ได้ทำการมอบเกียรติบัตรนะคะ มอบเหรียญรางวัล มอบเงินทุนรางวัลให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ นอกจากวันสำคัญวันนี้นะคะ ก็ยังมีก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้รับการชนะเลิศการประกวดระดับภาคนะคะ ก็คือฝีมือเรื่องหัตถกรรมนะคะ การประดิษฐ์ประดอยวัสดุเหลือใช้นะคะ ก็นำมา ทำให้มีชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเล็ก ๆ แต่มีมาตรฐานนะคะในการเรียนการสอนนะคะ ค่ะหลังจากทำกิจกรรมในช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ไปรับประทานอาหารพร้อมกัน เพราะว่าวันนี้ทางคณะกรรมการสถานศึกษาคณะผู้บริหารศึกษาคณะครูบุคลากรในโรงเรียนนะคะ พร้อมไปด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะ แม่บ้านในชุมชน บ้านหน้าเขานะคะ ก็ได้เดินทางนำอาหารมาให้กับเด็กๆ รับประทานไม่ว่าจะเป็นขนมหวานผลไม้นะคะ จะเป็นขนมจีนข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ ให้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงเป็นฝันกำลังใจให้กับเด็กๆ ทั้งหมด 156 คนนะคะ ในโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านผอ.บำรุงวงนิ่มนะคะ ซึ่งท่านเองก็เป็นผอ.โรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับกับผมบำรุงวงนิ่มครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าเขา วันนี้ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับ วันนี้โรงเรียนเองก็ได้จัดกิจกรรม สำหรับการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้นะครับ ซึ่งในการจัดมอบทุนในครั้งนี้ ก็เป็นการมอบทุนให้กับนักเรียน ที่เรียนดี ประพฤติดี มีจิตอาสาช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน กีฬาซึ่งที่ผ่านมาเมื่อเดือนกรกฎาคม และก็เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้นเรามีการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งกีฬาเครือข่ายแล้วก็ต่อไปที่กีฬาอำเภอพระแสง ซึ่งนักเรียนของเราได้เข้าร่วม กิจกรรมการแข่งขันกรีฑาก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ได้รับเหรียญรางวัลมา จำนวนถือว่าก็ เยอะอยู่นะครับก็เลย วันนี้ เลยจัด สร้างขวัญกำลังใจนะครับ
ให้กับเด็กๆนะคะ
ให้กับเด็กๆใช่เป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจกับเด็กนักเรียน
เพื่อที่จะสู้ก้าวต่อไป ค่ะอยากถามผอ.นิดนึงนะคะว่าณปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านหน้าเขามีเด็กนักเรียนทั้งหมดกี่คนครูกี่คนคะ
ปัจจุบันนั้นนักเรียนของเราอยู่155 คนครับ
155 คนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบุคลากรทางการศึกษา
บุคลากร ครูและบุคลากรทั้งหมด12 คนครับ
12 คนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เราขาดเพียงแต่ บุคลากรที่เป็นนักการภารโรง
ค่ะ
นะครับซึ่งได้เกษียณอายุราชการไปเมื่อ ปีงบประมาณที่ผ่านมาครับ
ค่ะทางท่านผอ.เองคิดว่าระบบการเรียนการสอนของทางโรงเรียนบ้านหน้าเขานี้อยู่ใน เกณฑ์ที่ต้องพัฒนาทางด้านใดบ้างหรือว่าความพร้อมทางด้านใดบ้างอะคะ
ถ้าดูแล้วของเราก็มีความพร้อมในเรื่องของคุณภาพของการเรียนการสอนคุณภาพนักเรียนก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเราก็ประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราได้รางวัล เหรียญทองระดับประเทศนะครับที่นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน
ค่ะ
ระดับ ภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็นระดับประเทศที่จังหวัดสตูลเราได้รับเหรียญทองมานะครับ
ถือว่าเป็นการประดิษฐ์ประดอยทางด้านฝีมือของนักเรียนนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนรางวัลอื่นในเรื่องของการทดสอบระดับชาติของเราก็ อาจจะมีนักเรียนชั้นป.3 ซึ่งจะผ่านการทดสอบเขาเรียกว่า NT นะครับเป็นการทดสอบระดับชาติเนี่ย มีผลการทดสอบผลการประเมินเนี่ยสูงกว่าระดับประเทศ3 ปีติดต่อปี64ปี63 64แล้วก็ปีการศึกษา65 3 ปีต่อเนื่อง
ถือว่าเยอะเลยนะคะถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะคะ
นะครับ
ค่ะ
เขาถือว่าเราก็พยายามพัฒนาคุณภาพ ของการเรียนการสอน นะครับ ทีนี้ในเรื่องของจะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพทางด้านการเรียนการสอนผมคิดว่าในเรื่องของการสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นตัวส่งเสริม ในเรื่องของร่างกายเข้าใจว่าถ้านักเรียนมีร่างกายสมรรถภาพทางด้านร่างกายดีเนี่ยก็จะส่งเสริมให้สติปัญญาดีไปด้วยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะท่านผอ.
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะของกิจกรรมของโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ โดยเฉพาะผู้สนับสนุนคุณพี่แดงนะคะเจ้าของปั๊มเอสโซนะคะบางจากนะคะถนนเซาเทิร์นนะคะบางสวรรค์นะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะโดยบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์หัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus